แล้วเก็บดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อันนี้เป็น เส้นเล็กหมู
นะ
เกาเหลา เนื้อ อันนี้เขา เครื่องดื่มบริการตนเองฟรี
มันโยกไง
นี่ อันนี้พิเศษ อันนี้อะไรอ่ะ
กระเพาะเหรอ
ไม่รู้ไม่ส่วนไหนก็ไม่รู้ เราอยู่ที่ร้านอะไรร้านตุ๋น chonburi อ๋อลิ้นแหง่เลย
อืม
ตอนนี้ก็สบายลูกชิ้น อันนี้พิเศษก็จะมีตับ ชิมน้ำซุปแล้วเป็นไงอ่ะ
หอมดิ
น้ำซุปหอมหวานไหม
ไม่ไม่ได้หวานเลย
ฮะ ของแม่เป็น ข้าวหมูตุ๋น เราลองชิมน้ำดูก่อน เครื่องพะโล้ไม่แรงเนาะ
อืม
อืม จางๆ โอเค
เดี๋ยวเปิดตัว ไม้อย่าเคลียร์ออกเห็นไหมแอบเคลียร์ออก
เนื้อสดอร่อยดี ร้านนี้ก็จะอยู่ก่อนถึงซอยบ้านสวน ยี่สิบเจ็ด นะครับ